สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็กำลังจะไป เอ็ม บี เค กัน แต่ว่าณตอนนี้รถติดมากๆ แล้วก็ฝนกำลังจะตกด้วย มืดฟ้ามัวดินมาแล้ว เห็นเปล่า เออ ถ้าใครจะเดินทางไปไหนดูดีๆนะคะ ว่าฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ฝนตกรถติด
ถนนลื่น
ถนนลื่นระวังด้วย วันนี้เราก็มากับเพื่อนหนิงกับน้องสาว พอแล้วพอแล้ว
ฮัลโหล
อ่ะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ไม่มึงงอน
เออ มันงอนอ่ะไม่เป็นไร
มึงลงจากรถกูไปเลยไป
ไม่เป็นไร
มึงไปนั่งรถเมล์เลยไป
เอ้ยเพื่อนไล่เขาลงจากรถ
มึงไปนั่งวินไปเลยไป
เป็นคนชวนเขามาแล้วไล่เขาลงจากรถน่าเกลียดเนาะ ไปแล้วมาบ่นแค่นี้แหละเอ้ย คืนนี้อย่าลืมนะคะเจอกันที่วิปเนาะถ้าใครไปก็ไปเจอกันได้ ไม่เมาไม่กลับ เมาแล้วไม่ขับแต่ฉันชอบขับรถ บ๊ายบายแค่นี้แหละ